โอเค ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเฮียวุฒิพาพี่เก๋ <laughs> มาทัวร์ภายในบ่อทั้งหมด
จ้า
10 บ่อ ตอนนี้เราพักอยู่
จ้า
1 บ่อใช่ไหม
ใช่
นะคะ ก็มาดูกันว่า รอบหน้าที่เราจะมาต้นเดือนธันวาคมเนาะ
ต้นเดือนมาดูกุ้งอีกที
มาดูกันซิใกล้ๆถ้าต้นเดือนธันวามันจะประมาณกี่วันเฮีย
ใช่ กุ้งน่าจะอยู่ในเกณฑ์วัน90วัน90เศษใกล้ๆจับละ
คือใกล้จับแล้วใช่ไหม นะคะ เราจะมาดูช่วงใกล้จับกันอีกทีว่าเมื่อกี้นะคะไซส์เล็ก 20 วันเนี่ยเขายังดีดปั๊ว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 มาดูอัตราและจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะจับว่ามันจะใหญ่แค่ไหนตามที่
แล้วสี
เฮียวุฒิได้บอกไว้
ใช่
ดูสีด้วยใช่ไหม
ใช่น่าจะอยู่ที่40กว่าตัวถ้าตามที่เคยเลี้ยงอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็สีเนี่ย จริงๆถ้าชุดถึงชุดตอนนั้นอ่ะอย่าเอาขึ้นมาแล้ว ต้มให้เพื่อนๆได้ดูด้วย
อยากจะต้มให้ดูเลยใช่ไหม
ใช่แล้วดูสีแล้วว่ามันจะขึ้นไหมเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันจะอวดสีด้วยว่ามันทำสีได้สามารถเป็นเกรดส่งออกได้เลยนะคะ
จ้า จ้า <laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ
ใช่
เกษตรกรท่านไหนที่ เลี้ยงกุ้งนะคะ อยากจะเลี้ยงกุ้งง่ายๆ เมื่อกี้เดินมาระหว่างที่จะถึงเฮียก็จะพูดตลอดเวลาเนี่ยดูดีง่ายไม่ง่ายฝนตกขนาดนี้อัตรารอดยังดียังโอเค
จ้า
แล้วก็อะไรหลายอย่างนะคะ คุยกับเฮียมาตลอดทางคือเอาง่ายๆเลยมันเลี้ยงง่ายนะคะ
ใช่ใช่
ก็คือเราไม่ต้องมานั่งประคบประหงม กลัวว่ากุ้งจะร่วงอะไรใช่ไหม
อ่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องแร่ธาตุเนาะแต่เรื่องอื่นน่ะเราก็ต้องดูแลนะ <laughs> อย่าประมาท
ค่ะ ใช่ นะ แต่คืออาจจะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยหลายที่ที่มีปัญหาที่แตกต่างกันไปอ่ะคือเราสามารถเอาตัวแร่ธาตุ
แต่เรื่อง <laughs> ใช่
ไทก้าพัทเนี่ยไป adapt ใช้ แต่ละบ่อใช้ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ขนาดของเฮียวุฒิมี 10 บ่อยังใช้ไม่เท่ากันเลย
ใช่
นะคะ ก็คือดูอีกทีนึงดูหน้างานเอาง่ายๆเลยแหละ
ถูกต้อง
นะคะ ก็
จ้ะ
ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ฝากด้วยอยากจะเลี้ยงกุ้งง่ายนะคะ แล้วก็ได้กำไรงามๆกุ้งโตไวสีสวยนะคะ น้ำหนักดี
อืม
แล้วก็ส่งออกได้นะคะ เลือกแร่ธาตุธรรมชาติรวมจากไทก้าพลัสนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้พี่เก๋แล้วก็เฮียวุฒินะคะ พาทุกท่านมาทัวร์แล้วก็ดูสไตล์การเลี้ยงของเฮียวุฒิไปแล้วจริงๆไม่ได้เลี้ยงเองลูกน้องเลี้ยง
อืม อ่ะ <laughs>
<laughs> นะคะ
ใช่
แต่เรา
ใช่
ก็รู้ทุกอย่างเนาะ
ใช่
เพราะเราต้องเป็นคน control ใช่ไหมคะ
เราก็สั่ง ใช่ใช่เราเป็นคนสั่งเขานะ
นะคะ ง่ายๆนะคะ
จ้ะ
ฝากอะไรไว้กับคุณผู้ชมทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
ก็ ใช้ไทยกล้าพัดเลี้ยงง่ายขึ้นเลี้ยงง่ายขึ้นสรุปแค่เนี้ย
โอเค confirm ไหมคะ
แน่นอน <laughs> เอาไว้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไทยก้าพัด
ต้นธันวานะต้นธันวาครับ
โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกลับมาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียวุฒิค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
พอดีไม่ชอบกันไม่ชอบละทะหลังไม่กูไม่ต้องการจะเป็นที่หนึ่งหรือต้องชนะฉันใด